ค่ะ ก็มาจากสุขุมวิทค่ะ เข้ามาดูที่เขามีการรีวิวนะคะ ซึ่งเห็นก็โอเครู้สึกชอบก็เลยโทรมาสอบถาม แล้วพอโทรมาสอบถามก็เจ้าหน้าที่ก็ให้คำ
ปรึกษา
แนะนำอย่างดีมากเราก็รู้สึกประทับใจ จริงๆเคยโทรมาก่อนหน้านี้ประมาณสองครั้ง แต่เนื่องจาก เศรษฐกิจนะคะ ต้อง work from home อะไรเงี้ยพี่ก็เลยยังไม่ได้ติดต่อกลับ แล้วพอดีต้องกลับมา work ซึ่งต้องใช้รถอะไรอย่างเงี้ยจริงๆที่บ้านก็มีอยู่แล้วหลายคัน แต่ว่าพี่ต้องการใช้ส่วนตัวเพิ่มอีกคันหนึ่งนะคะ ก็อยากหารถที่เหมาะกับ ใช้ในกรุงเทพสะดวกสบายคล่องตัวค่ะ ก็เลยก็เลยติดต่อทางน้องเซลมา น้องเซลก็น่ารักทุกคนเลยนะคะ ก็เลยนัดเข้ามาดูค่ะ ก็มาถึงปุ๊บก็ เริ่มประทับใจอ่ะ เพราะว่าวันนั้นเรามาคือเรามาแท็กซี่ใช่ไหมคะ พอลงรถปุ๊บก็มีน้องๆเข้ามาแบบ
บริการ
บริการมา service ดีมากค่ะ ตั้งแต่ที่ก้าวเข้ามา ก้าวแรกเลยก็จนกลับไปก็ยังไปคุยกันว่าเอ้ยโอเคนะเศรษฐกิจนี้แต่ว่าเต็นท์นี้เขาแบบลูกค้ายังแบบเข้ามาคับคั่งอะถือว่าเขา น่าเชื่อถือในความคิดของเราเนี่ยเพราะจริงๆการที่ซื้อรถเต็นท์อะเราก็มองว่า ระดับความน่าเชื่อถืออะมันก็มีหลายเลเวลแล้วก็พยายามคัดกรองแล้วว่าเรามั่นใจตรงเนี้ยเราถึงตัดสินใจโอเคเรามาซื้อตรงนี้
ครับ
ค่ะ
สุด
ตรงนะ ตรงตรงนะคะ
ตรง ตรงครับผมตรงครับผม
ตรงค่ะแล้วพอมาเห็นมาเห็นรถของจริงอ่ะก็ ดูใหม่อ่ะเหมือนกับได้รถใหม่เลยอะค่ะ ดูข้างในรถสภาพรถเนี่ยทุกอย่างแล้วพอเรามีบอกเออเราขอตรงนี้ดูให้พี่นะคะเพิ่มเติมอ่ะคือทางร้านก็
ครับ
action ทำให้ได้แบบถูกใจอะค่ะ
ครับผม
โอ้โห busy <laughs> ไม่ busy เลยแบบ easy เลยค่ะ
ไม่ไม่ครับ
easy ค่ะไม่ busy คือก่อนหน้านี้พี่เคยซื้อแถวโซนกาญจนานะเพราะว่าพี่อยู่ทาง area นครปฐม ทางนู้นรถแบบเต็นท์เยอะมากพี่ซื้อปุ๊บก็ ถามว่า ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่น่าจะต่างกันเรื่องการ service การ take care นะคะเพราะอันนี้เท่าที่ พี่รับรถเนี่ยน้องก็มีการพูดเพิ่มเติมอธิบายว่าการใช้รถแล้วก็อุปกรณ์รถทุกอย่างเป็นแบบไหนนะคะรู้สึกว่ามีการ train ให้เราในระดับหนึ่งอะค่ะค่ะ
ครับผม
ก็ประทับใจการ service ค่ะ
ครับ
ฝากถึงท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งาน คิดหารถสวยคุณภาพดีราคามาตรฐาน คิดถึงทีอาคาที่แรกเลยนะคะ อยู่ปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสาม เรามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คัน